ส่องคอมเมนต์ชาวโลกหลังที่เมย์ รัชนกเอาชนะ Marin ดีกรีแชมป์โลกและป้องกันแชมป์Malaysia Openได้อีกสมัย ผมบอกเลยว่าอย่าไปเชียร์เขานะครับหรือถ่ายทอดสดให้คนทั้งประเทศดูนะครับพูดจริงๆนะครับพอเชียร์ทีไรนะครับตกรอบตลอดนะฮะพอไปแข่งแบบเงียบๆนะฮะเป็นแชมป์ซะงั้นนะครับหลายครั้งแล้วจริงๆนะฮะ <laughs> อยากเชียร์นะครับแต่กลัวเขาตกรอบนะครับเขาคือความหวังของนักกีฬาไทยคนหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ก็เอาใจช่วยแบบเงียบๆแล้วกันเนาะ ซึ่งคลิปนี้นะครับก็มีคนขอเข้ามานะครับผมยังเป็นเหมือนเดิมนะครับมีคนเข้ามาบอกว่าผมเนี่ยไม่เหมือนเดิมขออะไรก็ไม่ทำให้ ก็ไอ้ที่คุณขอมามันทำลายชื่อเสียงต่อประเทศของเราเนาะ ผมเลยไม่ค่อยอยากจะทำนะฮะผมก็อธิบายไปแล้วนะครับอย่าเอาอะไรที่มันถึงขั้นนั้นเลยนะฮะ ผมอยากทำให้ทุกคนนะครับบางอันขอมาเนี่ยผมก็ไม่เห็นลิงก์นะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ถ้าเอามาไว้ตรงที่ปักหมุดนะครับผมเห็นแน่ๆนะครับและใครที่อยากดูการแข่งขันครั้งนี้นะครับก็มีลิงก์อยู่ที่ปักหมุดนะครับเอาล่ะเราไปฟังความคิดเห็นของชาวโลกกันดีกว่านะครับว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรครับ มาที่ comment ต์แรกนะครับอินทานนท์เขายอดเยี่ยมแต่ Marin เขาไม่มีมารยาทมาก comment ต์ต่อไปนะครับทัศนคติที่ไม่ดี carolina marin comment ต์ต่อมานะครับเมื่อเขากรีดร้องความเป็นราชินีของเขาก็หายไปทัศนคติของเธอแย่มาก comment ต์ต่อมานะครับในบรรดานักกีฬาชั้นนำในการเล่นกีฬาทุกประเภท Marin ต้องเป็นนักกีฬาที่ไม่สุภาพต่อฝ่ายตรงข้ามมากที่สุดมันเป็นความอัปยศต่อ batminton ที่ผู้ตัดสินปล่อยให้เธอทำพฤติกรรมเช่นนั้น comment ต์ต่อไปครับมารยาทมีใครสอนเธอบ้างไหม comment ต์ต่อไปนะครับผู้เล่นที่มีเสียงดังจริงๆน่ารำคาญมาก comment ต์ต่อไปครับรัชนกแสนหวานเธอเป็นผู้หญิงที่อ่อนน้อมถ่อมตน comment ต์ต่อมาครับยอดเยี่ยมเมย์เธอสามารถป้องกันแชมป์นี้ได้อีกครั้งหวังว่าปีนี้เป็นปีของเมย์เชียร์คุณเสมอ comment ต์ต่อไปนะครับนี่เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากยินดีด้วยกับอินทนนท์ comment ต์ต่อมาครับ Marin ไม่มีน้ำใจนักกีฬา comment ต์ต่อมานะครับหญิงสาวที่อ่อนน้อมถ่อมตนเยี่ยมมาก comment ต์ต่อไปครับเมย์เล่นเก่งและดูเหมือนว่าเธอจะกลับมาอีกครั้ง comment ต์ต่อไปครับพฤติกรรมที่สะทุน Marin comment ต์ต่อไปครับขอแสดงความยินดีรัชนกคุณคือคนที่เก่งที่สุด comment ต์ต่อไปนะครับรัชนกกลับมาแล้ว comment ต์ต่อไปนะครับผู้ชนะการแข่งขัน batminton ชิงแชมป์โลกปี 2018 มีทัศนคติที่ไม่ดี comment ต์ต่อมานะครับฉันเกลียดผู้หญิงคนนี้มาก Marin comment ต์ต่อมาครับนี่เป็นอะไรที่หยาบคายที่เธอทำมานานแม้เธอจะเก่งแต่ฉันก็เกลียด comment ต์ต่อมาครับ Marin ที่คุณส่งลูกให้กับคู่ต่อสู้มันดูไร้มารยาทมากมันดูหยิ่งมาก comment ต์ต่อไปครับรัชนกอินทานนท์เท่จริงๆ comment ต์ต่อมานะครับอินทานนท์เล่นโดยที่เชื่อว่าเธอเองจะสามารถชนะได้ Go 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 comment ต์ต่อไปครับสาวผู้กรีดร้องได้พ่ายแพ้แล้วฉันดีใจ comment ต์ต่อไปนะครับ Marin ทัศนคติของเธอสามารถนำตัวเธอเองลงเหวได้นะ comment ต์ต่อไปครับสิ่งที่น่ารำคาญมากคือเสียงแต่ฉันต้องปิดเสียงทุก game เลยทีเดียว comment ต์ต่อไปนะครับจังหวะของเขามีคุณภาพมากจากรัชนกโอเคขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะในปัจจุบัน comment ต์ต่อไปครับประสิทธิภาพที่สมบูรณ์แบบโดยอินทานนท์ comment ต์ต่อไปครับการเล่นที่ดีของอินทานนท์และทัศนคติที่ดี comment ต์ต่อไปครับ Marin เป็นผู้เล่นที่บ้าและมีทัศนคติที่ไม่ดีโดยทั่วไปแล้วเธอเป็นผู้เล่นที่น่าเกลียดและหยาบคาย comment ต์ต่อมาครับเสียงกรีดร้องของ Marin เตือนให้ฉันนึกถึงตัวเองเมื่ออยู่ในที่ทำงาน comment ต์ต่อไปครับฉันมีความสุขมากเมื่อฉันดูรัชนกปะทะ Marin โอคุฮาระไทยและสินธุ นั่นเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก comment ต์ต่อไปนะครับเสียงร้องของ Marin ฉันอยากเอาไปตั้งปลุกตื่นนอนจังเลย comment ต์ต่อมานะครับรัชนกฝืนความเชื่อมั่นที่เธอมีนี่เป็นสัญญาณที่ดีมาก แล้วก็มาถึง comment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับไปฟังกันเลยนะครับรักอินทานนท์แต่ carolina marin ยังเป็นแชมป์อยู่ใครจะเป็นผู้ชนะเลิศเหรียญทองโอลิมปิกโตเกียวต่อไปนะ ก็จบไปแล้วนะครับกับการส่องคอมเมนต์ชาวโลกหลังที่เมย์ รัชนกเอาชนะ Marin ดีกรีแชมป์โลกและป้องกันแชมป์Malaysia Open ได้อีกสมัยนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เมย์ด้วยนะครับและก็อยากบอกว่าผมยังเหมือนเดิมนะฮะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปไหนนะครับยังเป็นคนเดิมที่รักท่านผู้ชมแล้วก็ปากหมาเหมือนเดิมฮะ <laughs> แต่ที่เปลี่ยนไปนี่ก็คือซื้อไม้ใหม่ครับโอ้โหจะได้ไม่มีเสียงรบกวนนะ แม่ลงทุน 3,000 เลยทีเดียวนะครับเพื่อท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับก็ขอมาเลยนะครับอยากขออะไรนะครับแต่บางอันที่มันแบบ ที่มันทำให้ประเทศเราเสื่อมเสียเนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะทำเนาะเพราะว่า ไม่กล้าพูดออกไปนะฮะมันทำร้ายจิตใจคนไทยนะฮะ <laughs> แล้วก็ทำร้ายจิตใจตัวเองด้วยนะที่ต้องแปลแล้วเจออะไรที่แบบ มันเจ็บปวดนะฮะเข้าไปอ่านดูแล้วแบบโอ้ไม่ไหวที่จะทำนะต้องขออภัยจริงๆนะครับในส่วนตรงนี้นะครับ ผมก็อยากจะทำให้ทุกคนนะครับแล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะฮะเป็นคนที่รักท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ ยังรักนะฮะ <laughs> ก็จะพูดไงได้นะบางคนที่แบบเฮ้ยเห็นขอมาบ่อยแล้วก็บอกไปแล้วว่าเฮ้ยไม่อยากจะทำแต่ก็ยังขอมาอันเดิมเอาอันอื่นมาดีกว่านะครับผมจะทำให้แน่นอนนะฮะทำให้แน่นอนนะครับแต่ก็ต้องรอหน่อยเนาะเพราะวันหนึ่งนี้ก็ทำไม่ได้หลายคลิปนะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับโอเคครับวันนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ